สวัสดีครับ ผมต๊อดเองนะครับผม
หน่อยเองนะคะ
โอเคนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้มาสอนเพื่อนๆ พูดภาษาไทยใหญ่เลยนะครับผมนะ ก็ไม่แน่ใจว่า EP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ก็สอนไปน่าจะ 4-5 คลิปแล้วนะครับผม แต่วันนี้ครับไม่ได้มาสอนพูดเป็นคำนะฮะ วันนี้เนี่ยต๊อดจะมาสอนเพื่อนๆ นะครับ พูดเป็นคล้ายๆ พวกคำสอนหรือคำกลอนครับ อันนี้ก็จะมาสอนเป็นคำสอนของภาษาไทยใหญ่นั่นเองนะครับผม พร้อมกับแปลภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวต๊อดจะอ่านเป็นภาษาไทยใหญ่ แล้วจะให้หน่อยเนี่ยแปลเป็นไทยนะครับผม อ่ะ เรามาเริ่มกันที่คำคมหรือว่าคำกลอนนะครับ คำแรกกันเลยนะครับผม เงินคำมีกู่เงาไม้ ไผคะไล ขออภัย ขออภัย คือผมอะอ่านตามอันนี้ตลกเลย เอาใหม่ เงินคำมีกู่เงาไม้ ไผใก้มันก็มี อีกรอบนะครับ เงินคำมีกู่เงาไม้ ไผใก้มันก็มี ทีนี้ลองแปลครับผม
เงินทองมีทุกที่ ถ้าขยันจักมั่งมี
นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม อ่ะ เรามาต่อกันที่คำกลอนหรือคำคมคำที่สองกันเลยทีเดียวนะครับ ปี้ฮู้สองน้องฮู้หนึ่ง แหม่งกั๋นฮู้ก็กึ๊ดตางหลี ปี้ฮู้สองน้องฮู้หนึ่ง แหม่งกั๋นฮู้ก็กึ่งตางหลี นะครับ ครับ ถ้าผมพูดไทยใหญ่ไปคำไหนที่มันฟังแล้วรู้สึกตังหงิดตังหงิดก็นะครับ คอมเมนต์มาได้นะ เพราะบางทีผมเองก็แบบอ่านแล้วมันจะงงๆ นะ อ่ะ ลองแปลครับผม
พี่น้องมีความรู้ แบ่งกัน จะได้เป็นสิ่งที่ดีมาก
นะครับผม อ่ะ คำกลอนคำที่สามครับผม ปอเป๋นก้นอ่ำลัก จางเป๋นน้ำพักเปิ้น ปอเป๋นก้นอ่ำลัก จางเป๋นน้ำพักเปิ้น คือคำหลังนี่คือผมก็งงๆ นะ จางเป๋นน้ำพักเปิ้น คำนี้คือก็ประมาณว่าจะตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าผมก็งงๆ นะ อ่ะ ลองให้แปลเต็มประโยคครับผม
ถ้าเป็นคนโง่จะตกเป็นเหยื่อของคนฉลาด
นะครับผม คำนี้นี่ชอบมากนะฮะ ถ้าเราเป็นคนที่คิดเองหรืออะไรทำอะไรเองไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วเราเป็นคนที่ซื่อๆ อะไรเงี้ยฮะ เราเชื่อคนง่ายอะไรเงี้ยครับผม เราก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของคนที่ฉลาดกว่านะครับผม
เหมือนแม่เหรอ ตกเป็นเหยื่อของพ่อเหรอ
โอเคนะ อันนี้ไม่ใช่นะ อ่ะ คำต่อมาครับผม อันนี้คำที่สี่แล้วใช่ไหมนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนอยู่ห้าประโยค ห้าคำกลอนด้วยกันนะครับผมนะ อันนี้น่าจะเป็นคำที่สี่นะครับ ฮู้จักเอาโตรอด ภัยอ่ำฮอตโตคิง ฮู้จักเอาโตรอด ภัยอ่ำฮอตโตคิง นะครับผม อ่ะ แปลครับ
ถ้าไม่มีความโลภจะเป็นคนดี
ไม่ใช่ อ่านผิด แปลผิดนี่
ตาไม่ดี
แปลนี้ คนละอัน ตายแล้ว อันนี้มัน เอาใหม่
Sorry, sorry.
คำนี้มี
รู้จักรักษาตัวรอดจะปลอดภัย
นะครับ ถ้าเรารู้จักที่จะรักษาตัวเราเองนะฮะ ก็คือเราก็จะปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนะครับผม อ่ะ ทีนี้คำกลอนคำที่ 5 และก็คำสุดท้ายครับผมนะ เมื่อกี้หน่อยเผลอไปอ่านคำแปลไปแล้วนิดนึงนะ อาจจะไม่เป็นไรครับผม อ่ะ คำนี้ครับผม
ตาบ่ดีเหรอ
อ่ะ ผมขอเวลาอ่านแป๊บนึงนะ ผมเองก็แบบนะ ด้วยความที่เขาเอาคำไทยใหญ่มาเขียนเป็นภาษาไทยนะ มันก็อาจจะอ่านตรงตัวไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านสักแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค อันนี้ผมไม่เอาดีกว่า ผมงงเหมือนกันอ่ะ เราขอไปอีกคำกลอนหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะ อ่ะ
อืม
เป็นคนรอพัก ใส่กว่าใส่ เอาแต่ละอย่างนี่คือยากมากนะฮะ
เป็นไทยใหญ่ปลอมไหมเนี่ย
เป็นไทยใหญ่ปลอมแน่ๆเลยผมนะ เอาไม่ เดี๋ยวเพิ่ง ผมคืออย่างที่ผมพูดนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่า ด้วยความที่หนังสือไทยใหญ่เนี่ยผมอ่านไม่ได้เนาะ แล้วทีนี้ถ้าเขาเอาคำไทยใหญ่มาเขียนเป็นภาษาไทยนะ มันก็จะอ่านแล้วรู้สึกเพี้ยนๆ เพราะนั้นผมก็ต้องมาแบบ คืออ่านแล้วต้องแบบสำเนียงอะให้มันได้ไทยใหญ่เนาะ ก็เลยงงฮะ เอาว่าคลิปนี้เนี่ยผมไม่มีคำกลอนที่ 5 ให้แล้วกันเนาะนะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบอ่านแล้วยิ่งงงอ่ะ เดี๋ยวผมต้องขอเวลาเนี่ยนะครับไปอ่านเพิ่มเติมนะครับผมเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าเนี่ยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับก็สอนไว้อยู่ที่ 4 คำกลอนหรือ 4 คำสอนนะของภาษาไทยใหญ่นะครับผมเนาะ ก็ท่านใดนะที่เป็นชาวไทยใหญ่นะมาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็มีคำไหนที่มันผิดเพี้ยนไปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับผมนะ อ่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
ไทยใหญ่ปลอม